สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาต่อกันเลยนะคะ คราวนี้จะมาเป็นเรื่องสรุปงานนะคะ session นี้จะบอกถึงการสรุปงานแล้วก็ส่งงานนะคะ เริ่มแรกเรามาดูหน้าตาก่อน อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ manage จัดการนะคะ เกี่ยวกับงานต่างๆ โดยเราสามารถเอาไว้ค้นหาได้นะคะ โดย search รหัสงานนะคะ หรือว่าชื่อซัพพลายเออร์สามารถค้นหาได้ตรงช่องนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าอยากสะดวกนะคะ ก็จะมีฟิลเตอร์เป็นสถานะได้ด้วย เช่นเราอยากรู้ว่างานที่มาใหม่มีอะไรบ้างนะคะ เราก็เอา checkbox ออก อันที่เราไม่ต้องการจะค้นหา เราแค่ต้องการค้นหาแค่สถานะ new นะคะ เราก็ติ๊กที่ new ค่ะ แล้วก็ค้นหา จะเป็นการฟิลเตอร์สถานะมาสถานะ new นะคะ สถานะใหม่ขึ้นมา หรือเราอยากให้ดู complete แล้วนะคะ มีอะไรบ้าง เราก็ search ได้เช่นกันนะคะ อันนี้เป็นการฟิลเตอร์สถานะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอลัมน์ที่บอกว่าวันที่ทำงานนะคะ อันนี้เป็นชื่องานพร้อมรหัสงานนะคะ ประเภทรถ มีทั้งระบุหรือรถบรรทุกหรือรถพ่วงนะคะ ก็จะมี detail ตรงนี้นะคะจำนวนรถที่เราได้สร้างงานนะคะ แล้วมีคนกดรับแล้วเท่าไหร่อย่างสร้างงานไว้2คัน กดรับ2นะคะ อันนี้สร้างงานเอาไว้5คัน มีกดรับงาน2แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ซัพพลายเออร์ แล้วก็ต้นทางนะคะ สถานะเป็นอย่างไรบ้างตามที่แจ้งไปก่อนหน้านะคะ อันนี้จะเป็นการจัดการหน้าสรุปงานนะคะ เรามาลองเพิ่มงานกันเลยดีกว่า เริ่มแรกนะคะ เราก็ทำการสร้างงานนะคะ วันที่นะคะก็ระบุไปได้เลย อันนี้เลือกซัพพลายเออร์นะคะ ก็จะมีหลายซัพพลายเออร์ตามที่เราเคยสร้างเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ก็จะมาโชว์ list ตามนี้เลยอย่างคลิปที่แล้วเราได้สร้าง Steel D นะคะเราก็เลือก Steel D ต้นทางนะคะ ก็ที่เราสร้างไปต้นทางก็จะมี1อันนะคะ คือ Steel D ระยองเราก็เลือกอันนี้เลย หรือถ้ามีหลายอันก็จะมี dropdown ให้เลือกนะคะ น้ำหนักเหล็กนะคะ100อันจำนวนที่เราอยากจะให้รถมารับนะคะ สัก3คันพอนะคะ เราถ้าอยากระบุประเภทรถก็คลิกได้เลยนะคะ ว่าจะอันไหน แต่เราไม่ระบุนะคะ เราก็บันทึกไป หลังจากนั้นจากสร้างเสร็จมาแล้วนะคะ ก็จะมาโชว์ list เข้ามานะคะ อย่างเราลองกรองก่อน ลองทดสอบการกรอง new เมื่อกี้ ปึ๊บนะคะ ก็จะหาถ้ายังหา Steel D ไม่เจอSteel D อยู่นี่ค่ะ แต่ถ้าอยากหาเป็นซัพพลายเออร์ ก็ search ตรงนี้ได้ สมมุติว่าหาไม่เจอเนาะ ปึ๊บอันนี้ก็ประมาณนี้ อันนี้คือ list ที่เราได้สร้างมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะโชว์ตรงนี้นั่นเอง เรามาดูกรณีที่ มี คนรถนะคะ รับงานอะไรเรียบร้อยก็จะมีส่งงานนะคะ ก็จะมีรายชื่อคนรถนะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ มีงานแล้วก็ซัพพลายเออร์นะคะ สถานะ อันนี้จะเป็นแท็บเกี่ยวกับส่งงานใช่ไหมคะสมมุติว่าคนนี้ confirm เรียบร้อยแล้ว นะคะ คุณสายชนแก้วสายนะคะ มี confirm มาแล้ว ลองส่งงานดีกว่า สินค้า เหล็กนะคะ น้ำหนัก 100สถานที่รับสมมติว่าเป็น บริษัทสตีลก่อนนะคะ สตีลบีก็ได้ สถานที่ส่งระยองนะคะ วันที่รับ เอาเป็นวันที่ 13 นะคะ วันที่ส่งเป็นวันที่ 14 นะคะจำนวนเงิน 20,000 นะคะ แล้วก็รอบการจ่ายอันนี้คือเป็นเหมือนรอบเบิกเงินนะคะ สมมุติเราให้วันนี้ที่อัดคลิปวันที่ 15 นะคะ ก็เป็นวันนี้เลยละกันนะคะ เอกสาร อันนี้คือจะอัปโหลดเป็นหลักฐานเอาไว้หรือไม่อัพก็ได้นะคะ อันนี้คือแบบเป็นเอาไว้แบบแสดงให้ดูนะคะ เราก็ส่งงานเลยจ้า พอส่งงานเสร็จปุ๊บนะคะ ข้อมูลก็จะส่งไปและจะอยู่ที่หน้าจ่ายเงินนะคะ ซึ่งหน้าจ่ายเงินนี้ ก็จะเป็น session ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้ากันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ